เกิดอุบัติเหตุ คุณนายคนหนึ่งขับรถชนเสาไฟฟ้า โดยคุณนายได้ให้การว่าตกใจกลัวหนู คือในระหว่างทางที่ขับรถมา ได้มีหนูตัวหนึ่งวิ่งตัดหน้า เมื่อเห็นก็ตกใจกลัวสุดขีด และได้หักพวงมาลัยไปชนเสาไฟฟ้าเข้า ผู้เฒ่าคนหนึ่งได้สู่ขอเด็กหญิงแต่งงาน โดยบอกว่านี่คือเมียของตนที่ตายไปกลับชาติมาเกิด เพราะเหมือนกันทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีอะไรที่ต่างกันเลยแม้แต่นิดเดียว นายแบะที่ถูกจับพร้อมกับแบงค์ปลอม ให้การกับตำรวจว่า แบงค์ปลอมนี้นั้น ตนได้มาจากการล้วงกระเป๋าผู้อื่นอีกที ผู้ต้องหาค้ายาเสพติดรายหนึ่ง ได้โวยใส่ตำรวจ ว่ามาจับตนทำไม สิ่งที่ตนขายนั้นเป็นยาปลอม ไม่ใช่ยาบ้าจริงๆ จะมีความผิดได้ยังไง นายแบผู้จัดการบริษัทบริษัทหนึ่ง ซึ่งถูกตำรวจจับพร้อมกับยาเสพติด ให้การว่า ค้ายาเพื่อหาเงินไปเลี้ยงเมียน้อย เพราะเงินเดือนถูกเมียหลวงยึดไปหมด จึงมาทำเช่นนี้ เพื่อจะหาเงินไปเลี้ยงเมียน้อยนั่นเอง ชายคนหนึ่งได้ประกาศรับซื้อชุดชั้นในผู้หญิง โดยเฉพาะผู้หญิงที่สวยๆ จะให้ราคาดีเป็นพิเศษ จบข่าว สวัสดีครับ